ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่บทเรียนจากการ call out ของแรชฟอร์ดที่ช่วยเหลือเด็กได้ทั้งประเทศไม่ใช่แค่คนไม่กี่ร้อยคนสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณงามความดีของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจนถึงตอนนี้นะครับคงไม่มีใครไม่รู้เกี่ยวกับคุณงามความดีของมาคัสแรชฟอร์ดดาวเตะหนุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับงานการกุศลนะครับของเขาที่ช่วยเหลือเด็กได้ทั้งประเทศจนได้ทำให้เขาเนี่ยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ MBE ไปจนถึงเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้แข้งวัย 24 ปีรายนี้นะครับได้รับคำชื่นชมมากที่สุดไม่ใช่แค่การที่เขาเนี่ยสามารถชักชวนองค์กรใหญ่ๆของประเทศให้มาร่วมลงขันในการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้กับเขาได้หรือกระทั่งลงมือลงแรงด้วยตนเองในการเดินสายแจกอาหารให้กับผู้อยู่ในเมืองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับและก็น่ายกย่องที่สุดคือเขาได้กล้ายืนหยัดกับผู้รัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาถึงสิ่งที่ตนเองนั้นคิดว่าไม่ถูกต้องและการที่แรชฟอร์ดกล้าใช้ชื่อเสียงของตัวเองนะครับในการเป็นกระบอกเสียงแก่คนหมู่มากเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยเพราะการแสดงออกที่ขัดต่อนโยบายของรัฐมันมักจะตามมาด้วยเสียงทัดทานอยู่เสมอจริงอยู่ที่ปัจจุบันแรชฟอร์ดนะครับได้รับค่าแรงจากต้นสังกัดสูงถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกกับเงินได้รับจากสปอนเซอร์อีกนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นนะครับด้วยทรัพย์สินที่เขามีเนี่ยคงมีเพียงพอที่จะช่วยเหลือเยาวชนอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วและใช่เขาเคยทำเช่นนั้นในปลายปี 2019 แรชฟอร์ดนั้นเคยทำกิจกรรมการกุศลแจกจ่ายอาหารแก่คนไร้บ้านกว่า 1,200 กล่องในบริเวณเมืองแมนเชสเตอร์แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นทำให้เขารู้สึกพึงพอใจมากเท่าไหร่นักอันที่จริงแล้วนะครับเจ้าตัวนั้นยังกลับให้คำมั่นสัญญาว่าจะหาทางออกที่ยั่งยืนในการช่วยเหลือคนในช่วงโควิด -19 อย่างทั่วถึงในระหว่างที่แรชฟอร์ดร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆนะครับเพื่อช่วยเหลือคนเขาได้เรียนรู้ถึงปัญหาที่ไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงดังนั้นรัฐบาลตัดสินใจที่จะระงับโครงการอาหารกลางวันฟรีแก่นักเรียนเพราะเพิ่งสั่งปิดโรงเรียนไปเนื่องจากโควิด -19 เขาใช้พื้นที่ส่วนตัวบน Twitter ร่างจดหมายเปิดผนึกแก่บอริส จอห์นสันนะครับในเดือนมิถุนายนปี 2020 เพื่อหวังที่จะให้รัฐบาลนั้นกลับลำแรชฟอร์ดสามารถสร้าง impact อย่างมากต่อคนทั้งประเทศและก็อันที่จริงแล้วเนี่ยหากจะบอกว่าทั้งโลกก็คงไม่ผิดอะไรเพราะไม่กี่วันต่อมารัฐบาลตัดสินใจยกเลิกแผนการดังกล่าวแผนยังมีการเพิ่มงบประมาณช่วยเหลืออีก4ล้านปอนด์อีกต่างหากแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นในอีกไม่ใช่แค่เขาคนเดียวแต่ถ้าหากว่าแรชฟอร์ดนั้นเนี่ยไม่เริ่มต้นลุกขึ้นยืนเพื่อชี้แจงให้เห็นถึงความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยใช้ชื่อเสียงของตัวเองนั้นเป็นประโยชน์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มหรือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเด็กๆหรือผู้ยากไร้เหล่านั้นนะครับจะต้องทนทุกข์ไปอีกนานเพียงใด อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของซูเปอร์สตาร์อย่างมาคัส แรชฟอร์ดนะครับแฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ